ในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี Wojciech Weclawowicz ไม่เพียงแต่กระฉับกระเฉงแต่เขายังเปล่งประกายด้วยพลังงานจริงๆ เหมือนนักกีฬาหนุ่มที่พร้อมจะพิชิตความสูงใหม่ ชีวิตของเขาเป็นผืนผ้าใบที่สดใส เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวเสียงหัวเราะและการผจญภัย เขาไม่กลัวความท้าทายและต้อนรับทุกวันด้วยรอยยิ้ม เพราะสำหรับเขากีฬาไม่ใช่แค่กิจกรรมยามว่าง แต่เป็นไลฟ์สไตล์แหล่งแรงบันดาลใจและการันตีอายุยืน Wojciech เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง ความพยายามและความหลงใหลคุณสามารถรักษาความอ่อนเยาว์และความแข็งแกร่งได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และเรื่องราวของเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่คิดว่าชีวิตจบลงเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เพื่อนๆมาลองดูโลกของ Wojciech Weclawowicz กันเถอะชายคนนี้พิสูจน์ให้เห็นทุกวันว่าวิถีชีวิตที่กระฉับกระเฉงไม่มีขอบเขต วันนี้คุณจะได้เรียนรู้เคล็ดลับของเขาที่ทำให้เขายังคงร่าเริงและสุขภาพดีแม้จะอายุมากก็ตาม สำหรับ Wojciech กีฬาไม่ใช่แค่การออกกำลังกายแต่เป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันของเขา ซึ่งเป็นการรับประกันความกระฉับกระเฉงและความเยาว์วัย เขามีวิถีชีวิตที่ active มากจนแทบจะนับงานอดิเรกทั้งหมดของเขาไม่ไหว ลองมาดูกีฬาบางอย่างที่ทำให้เขากระฉับกระเฉงและมีพลังขนาดนี้ นอกจากนี้เรายังจะได้รู้ว่าเขากินอาหารแบบไหนมาหลายปีแล้ว ซึ่งทำให้เขาดูอ่อนเยาว์มาก กรีฑาเช่นวิ่งกระโดดวิ่งข้ามรั้ว ขับเคลื่อนด้วยดับเวิร์ส การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอช่วยเร่งการเผาผลาญ ควบคุมน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ทั้งหมดนี้ช่วยชะลอกระบวนการชรา ทำให้ร่างกายฟิตและช่วยให้คุณกระฉับกระเฉงได้นานขึ้น น้ำเป็นแรงกดดันที่เบาๆต่อข้อต่อและกระดูกสันหลังซึ่งเป็น